สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอการแปลงข้อมูลในเว็บไซต์ Looker Studio นะครับ ผมนายณัฐวัฒน์ บินกาสิม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลเนตร เกณฑ์เมืองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเชิดอารัมครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์ มากเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Namtip Buayam ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ครับ
ลำดับแรกนะครับ เราจะมาดาวน์โหลดชุดข้อมูลในเว็บไซต์ data.go.th นะครับ โดยกลุ่มผมนะครับ เลือกเป็นข้อมูลทรัพยากรปริมาณการขนส่งระหว่างประเทศ <coughs> อันนี้นะครับ โดยให้เรากดดาวน์โหลดที่ไปสู่ทรัพยากรนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราไปเช็คดูข้อมูลของเรานะครับ ว่าข้อมูลของเรามีอะไรบ้าง โดยข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาจะมีปีนะครับ แล้วก็ขาเข้าขาออกของสินค้า จะมีชนิดสินค้า จะมีน้ำหนักของสินค้านั้นๆนะครับ โดยลำดับต่อไปให้เราไปที่โปรแกรม Looker Studio นะครับ ให้เราไปเข้าเว็บไซต์นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รายงานว่างเปล่านะครับ เพื่อจะสร้างเป็นรายงานของเราเองนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นให้เราเพิ่มข้อมูลนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าอัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็ให้เรากดคลิกเพื่ออัปโหลดไฟล์นะครับ เพื่ออัปโหลดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วก็ให้เราเลือกข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ รอให้มัน <coughs> อัปโหลดข้อมูลนะครับ โดยที่รอให้ขึ้นสถานะสีเขียวนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่เพิ่ม พอเรากดเพิ่มข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับ จะเด้งหน้านี้มาให้ แล้วก็จะขึ้นชุดข้อมูลอัตโนมัติมาอันหนึ่งนะครับ โดยชุดข้อมูลนี้เราไม่ต้องการนะครับ เรากดลบไปนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ ผมจะสร้างเป็นหัวข้อกำกับว่าเราทำเรื่องอะไรนะครับ โดยที่เรื่องของเราก็คือ ข้อมูลทรัพยากร ทรัพยากรปริมาณการขนส่งระหว่างประเทศนะครับ โดยด้านข้างนี้นะครับ แถบด้านข้างคุณสมบัติข้อความตรงนี้เราสามารถตกแต่งได้นะครับว่าเราต้องการข้อความขนาดเท่าไหร่ เราต้องการให้อักษรอยู่ตรงกลางหรือด้านข้าง เราสามารถตกแต่งได้หมดเลยนะครับ โดยอันนี้ผมจะตกแต่งไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็ชุดข้อมูลแรกที่เราจะทำนะครับ คือชุดข้อมูลน้ำหนักของสินค้าทั้งหมดนะครับ โดยให้เลือกที่แผนภูมินี่นะแผนเลือกเพิ่มแผนภูมิแล้วก็ไปที่ตารางสรุปสถิตินะครับ แล้วก็ต่อไปให้เราเลือกที่ total weight นะครับ ให้เราเลือกมาที่มิติตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ง่ายไม่ต้องลากมาตรงนี้ แล้วก็ให้เราจัดวางให้เรียบร้อยนะครับ ก็เราสามารถนี่ครับตั้งชื่อแผนภูมิได้ โดยที่จะตั้งชื่อว่า น้ำหนักปริมาณ การขนส่งระหว่างประเทศนะครับ นี่นะครับ
ต่อไปนะครับ ผมจะมาทำน้ำหนักในแต่ละปีนะครับ เราก็มาเพิ่มแผนภูมิก่อนนะครับ เลือกไปที่แผนภูมิแท่งนะครับ ไปวางลาก ไปวางไว้ที่ว่างได้เลยนะครับ แล้วก็เราเอาเยียลากมาตรงที่มิติข้อมูล ก็โตโต้ไว้นะครับเอามาไว้ในนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะครับ
ก็เรามาดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ของหนูก็จะเลือกเป็นแผนภูมิโดนัทค่ะ ค่ะ กดตั้งเลยนะคะ จากนั้นเลือก Grab Good นี้ค่ะ มาใส่ในนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อแผนภูมิกันนะคะ จะชื่อว่า น้ำหนัก ของสินค้า แต่ละประเภทค่ะ ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เรามาปรับวางให้เป็นที่นะคะ ของหนูจะตั้งตรงนี้ค่ะ
นะครับ ต่อไปก็จะมาใส่เป็นแผนภูมิแท่งแสดงน้ำหนักขาเข้าและขาออกนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่แผนภูมิ เลือกเป็นแผนภูมิแท่งนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็เรามาใส่อันนี้นะครับ ใส่เป็นข้อมูล แล้วก็ตรงนี้มาใส่เมทริก แล้วก็ลบนี้ออกได้ โอเค แล้วก็ไปที่รูปแบบ แสดงป้ายกำกับข้อมูลนะครับ แล้วก็แสดงใส่ชื่อให้มันสักหน่อย ใส่เป็นแผนภูมิแท่ง แสดงน้ำหนัก ขาเข้าและขาออกครับ กด Enter แล้วก็มาวางนี้เลย
ไปนะคะ เรามาหาข้อมูลรายการสินค้ากันค่ะ ค่ะ ไปที่ตัวเพิ่มตัวควบคุม แล้วก็เลือกรายการขนาดคงที่ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลากกรุ๊ปกู๊ดมาอยู่ในช่องการควบคุมค่ะ ข้อมูลก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกหนูก็จัดหาข้อมูลเท่านี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณแต่งกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ